นี่ยังไงใครพามาอีกสยามเนี่ยกู
Little Zoo Cafe
เฮ้ยระวัง
เข้าไปเลยเข้าไป
สักพักไอ้เฮียลูกออกมาเป็นเมาคีเลยเฮียแบบหมาเลี้ยงแต่เด็กไง
ไม่ใช่ละกูเลี้ยงเอง ตอนนี้สยามว่าเหมือน renovate อีกครั้งหนึ่งให้มันดูแบบนักท่องเที่ยวมาแล้วมันมีอะไรแพทมาชอบมาทำไมรู้ป่ะซื้อต่างหู
ร้านอะไร
อู้หล่ะล่ะ
โอ้ยชื่อร้านดีว่ะอู้หล่ะล่ะ
ใช่แล้วก็ชานมไข่มุก
ร้านอะไร
ชายคือไฟ
อ๋อร้านที่เขาต่อคิวกันเยอะๆเหรอเสื้อผ้าของแบรนด์เนมงั้นโทรไปบอกร้านเขานะว่าเวลามีอะไรโทรตรงเลยจะได้ไม่ต้อง
ใช่ ซินเทจ ไม่แต่มันไม่ใช่แบรนด์เนมซินเทจอะสตาร์ตตัวละ300ถ้าจะกุชชี่บาลองอะมันจะไปพ้นใคร
ก็ดีที่บอกอยู่ว่าโทรหาร้านไม่ต้องโทรหากู
เราอะตั้งใจทำงานเราจะได้เก็บเงินไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียในอนาคต
เหรอทำไม นี่เดี๋ยวนี้เราพูดเต็มปากนะและคนเขาดูเนี่ยชาวเน็ตเขาก็แบบว่าเฮ้ยเขาตกลงกันแล้วเหรอเขาดิวกันแล้วเหรอ
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ในอนาคต วันที่มึงเป็นแผลกดทับนอนติดเตียงแล้วไม่มีใครเลี้ยงอ่ะมึงก็ไม่พ้นกูหรอกโอ๊ตกูกับลูก
มึงเชื่อกูคนอย่างกูอะตายอะวุบเลย กูมันเป็นดิ้นทุรนทุรายทรมานหรอกเพราะว่ากูรู้คนอย่างมึงรอทับถมกูอยู่
ไม่กูจะดูแลมึงอย่างดีเพราะกูหวังของอะไรหลายอย่างในตัวมึงเยอะ
รอ ถึงว่าวันนั้นมันไปบ้านกูเห็นมันกวาดสายตาอย่างเงี้ย
ไม่ได้โฟกัสสายตาไปที่โอ๊ตปราโมทย์เลยดูว่ามีกล่องหลุยกล่องแอร์เมส
เหรอ นาฬิกา
นาฬิกาชาแนลแว่นกุชชี่เสื้อบาลองได้มาแล้วตัวนึงถามว่าพอไหม
แว่น อ้าวโอ้โห ไม่พอ
ไม่พอเพราะมันยังขาดอะไร
หมวก
หมวกกุชชี่
<laughs>
ข้างในเขาบอกว่ามี
เฮ้ยแล้วมึงก็เข้าร้านอย่างนี้เลยเหรอคุยเรื่องกุชชี่อยู่แล้วมึงก็ฟับเข้าร้านอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหรายการกูอินดี้ว่ากูชอบมากเลยไม่นี่คืออยู่ที่ไหน
มากมาย ใช่ปะ
Little Zoo Cafe คือมันเป็นคาเฟ่อะไรอะ
Little Zoo Cafe คาเฟ่น้องหมาน้องนกน้องแมวต่างๆ
หลายๆอย่างมี meerkat มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
อ่ะนั่น meerkat เมียงู
เมียแคท โอเคนะคะเจอกัน ดีๆนะมึงตอบดีๆนะมึงตอบดีนะชาวเน็ตรออยู่นะ
เมียโอ๊ตจะเกิดขึ้นในอนาคตอันไม่รู้ใกล้หรือไกลก็ว่ากันไป
บอกตามตรงเมื่อกี้มือสั่นเลยตอนที่บอกว่าตั้งใจทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกูมือสั่นเลยหากู
เราตั้งใจทำงาน
เหรอทำไม
เราจะได้เก็บเงินไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียในอนาคตหมายถึงอนาคตที่โอ๊ตโตขึ้นไปโอ๊ตก็ต้องมีลูกมีเมียเป็นของตัวเองเก็บเงินหลัก
อยากทำงาน
200-300 ล้านเอามาให้ลูกให้เมียอยู่ดีตอนนี้เราอะมีแค่200กว่าล้าน
เด็กๆมีเพื่อนมาดับจริงมึงเหมือนมึงแบบมึงพูดไปเรื่อยอ่ะไม่มีเพื่อนแล้วก็อยู่หลังห้องแล้วก็แบบแก เรามาเล่นแบบว่าแสดงละครกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยไปดิ
ไงมาเห็นไหมเขาก็มีน้องนกต้อนรับเราเลย
เฮ้ยนก
นี่ค่ะ นี่คือ meerkat นี่คือเมีย
เฮ้ยนี่กูเตรียมมาปะเนี่ย
คนนั้นชอบมากเลยอะวิ่งไล่ meerkat อยู่ ดีปะ
แล้วนี่วิ่งไล่ meerkat แล้วตำหมาวิ่งไล่ลูกคุณอีกที
ตอนนี้เราอยู่ข้างบนชั้น 2 แล้วเนาะ Littlezoo Cafe นะคะจะอยู่สยามซอย
ใช่
11 ถ้าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็คือใกล้ๆ
11
Hard Rock
คุณพี่ผมอยากรู้ว่าเนี่ยสัตว์ทั้งหมดเนี่ยคือของร้านหรือว่าของลูกค้า
ของเราค่ะของ
ของหมดเลยอะครับพี่เลี้ยงยังไงหมดขนาดนี้ทั้งหมาแมวอะไรปนกันมั่วซั่วหมดเลย
จริงๆตอนแรกมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ค่ะแล้วก็พออยู่ไปอยู่มามันก็ค่อยเยอะขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือเสียง happy อันนี้เป็นจิ้งจอกทะเลทรายค่ะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือตัวอะไร
fennec fox
อ fennec fox ที่เขานิยมเลี้ยงกัน
แล้วมันนิสัยมันเป็นยังไงครับแบบลักษณะนิสัย
นิสัยจะเหมือนแมวอันนี้จะอ้อนเหมือนกระตือรือร้นจะมีอยู่แค่5
กระตือรือร้นเลย
นาที10 นาทีค่ะที่เหลือก็จะเหมือนแมวก็คือเนี่ยนอนแบะแฉะเลย
แต่ซึมๆนอนอย่างนี้เลยนอน
แต่จะมีใช่แต่ก็จะมีแบบทักทายกันก่อน
อ้าวแล้วนี่ตัวอะไรคะ
เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรครับ meerkat ครับอันนี้ meerkat
แล้วเขากัดเขาดุเขาดื้อไหมอ่ะ
แต่เขาดุไหม
เขาเป็นจิ้งจอกค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้ล่าแบบสัตว์ใหญ่ๆไงเขาก็ล่าพวกแมลงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แล้วกระต่ายยักษ์ตัวนี้คะ
เชี่ยกระต่ายตัวใหญ่มากเชี่ยตัวเท่าหมาไม่กล้าเล่นไปเลยอ่ะ
อันนี้ใจแอนค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าที่เขามานี่เขาแบบมาทำอะไรครับเขาแบบเขาเล่นกับสัตว์
แมวมาก็มาเล่นใช่ส่วนมากที่นี่ลูกค้าจะเป็นต่างชาติ
แล้วต่างชาติรู้ได้ยังไงว่ามีร้านนี้อยู่ที่สยาม
น่าจะมาจากพวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างชาติที่เขาเข้ามามากกว่าค่ะใช่ตอนนี้เดี๋ยวก็รายการคนไทยก็จะเพิ่มขึ้นเพราะรายการนี้มา
อ่าทำมาถ่าย
ใช่หมีพาซิ่งจ้ะ
อ๋อผมอยากเลี้ยงหมามากเลยครับ
เราเลี้ยงหมาในป่าของเราก่อน
มีเวลาเหรอพี่
ใช่ประมาณ8ตัวอะไรวะแพท
กี่รายการพี่เลี้ยงไม่ได้
ที่ผมอยากเลี้ยงจริงผมกำลังทำออฟฟิศผมอยากเลี้ยง French Bulldog ครับเลี้ยงยากไหมอ่ะ
คุณเลือกถูกมาก
ใช่อยากเลี้ยง2 ตัว
เพราะหน้าเหมือนคุณเลย
ใช่ผมหน้าเหมือนหมาอะไรครับเนี่ย
แต่ส่วนใหญ่ที่นี่จะเน้นคอกี้เนาะ
ถามว่าเน้นไหมก็ไม่ได้ตั้งใจเน้นนะคะพอมีลูกก็ขายไม่ลงก็ทำทีวีเต็มเลย
โอ๊ตอุ้มหน่อยอยากให้โอ๊ตลองอุ้มอ่ะ
คนนี้เยลลี่ค่ะประมาณ 9 เกือบ
คนนี้ yellow ค่ะ
10 ขวบแล้ว
โอ้หนูซึมมากเลยลูก
อย่าจับเขาแรงๆ
เวลาอุ้มจะเป็นอย่างนี้ทุกตัวค่ะคือวิ่งวิ่งวิ่งดีดๆอย่างเงี้ยพอยกขึ้นมาก็จะแบบ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เหมือนมีคนแบบหิ้วเขาอย่างเงี้ยเหรอนี่ขนนี่สีนี่มันงอกใช่ไหมฮะ
เลสยังไง
ไม่สีนี้แหละขนชั้นในจริงๆเขาจะเป็นสีดำนะคะเวลาอาบน้ำคือตัวจะดำ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเวลาคุณเปียกข้างในดำไหม
ใช่
จั๊วเลยจั๊วเลย
โทษที เฮ้ยเหรอ แคทเมีย เฮ้ยคุณอุ้มมันก็น่ารักดีนะ
เราไปสั่งอะไรกินกันหน่อยได้ไหม
สนุกสนาน สนุกสนานมาก
ตัวนี้แพร่พันธุ์ยังไงครับเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อโทษที
นี่เขาเป็นคาเฟ่
เดินตบมือ อะไรครับคุณแม่
แม่ อ๋อดูโอ้ยเขาชอบแล้วล่ะ
ชอบหมาชอบหมา แพทดูแลคุณดิตัวใหญ่มากนู่นข้างในนั่งเป็นเจ้าอาวาสเลยอะ
และคุณ
และคูณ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 เออและ
และคุณและ และคุณหรือรักคุณ
คูณและคูณ
และคุณและคุณ
และคูณ
และคุณและค
เนี่ยเดี๋ยวชาวเน็ตก็จิ้นกันดูสิเขาบอกแล้วคืนกันด้วย
นี่ และคุณ
เฮ้ยเมื่อกี้มันนั่งเหมือนพระอาจารย์เนี่ยมันนั่งแบบ
ไปเลสเข้าไปแลคคูนสิไปโอ๊ตพา
ไปหาพี่แลคคุณหน่อย
เลสพาเลสไปหาแลคคูน
ไปไหม นี่พี่แลคคุณอยู่นี่ชื่ออะไรนะฮะ
แคคเกอร์ค่ะแต่ทุกคนเรียกอีแคก
แคคเกอร์ เราสามารถเล่นกับเขาอย่างนี้ได้เลยเหรอฮะ
เล่นได้ค่ะจับพุงไว้ลูกจับได้ห้ามเหยียบนะลูกกระโดดลงมาไม่ได้นะ มา ทุบมาปั๊บ
ไปกินข้าวกันดีกว่า
ค่อยๆจับลูก อันนี้ชินชิล่าค่ะ
ชินชิล่า
เป็นสัตว์ที่ขนนุ่มที่สุดในโลก
เฮ้ยนุ่มจริงเหมือนตุ๊กตาแบบไอ้ที่มันแบบแพงๆอ่ะ
อันนี้ที่เขาไปทำ fur กันนะ
เราจะไม่ซื้อเฟอร์แล้วถ่ายตรงๆลูกถ่ายตรงๆถ่ายตรงๆ เรียบร้อยเฮ้ยคุณลูกคุณรับจ็อบเพิ่มแล้วว่ะกล้องสองกล้องสอง
อันไหนถ่ายหน่อย เป็นไงโอเคไหมคะโอเค
โอเค อันนี้คือขนนุ่มที่สุดในโลกเหรอครับนี่ก็ตัวนิ่มที่สุดในโลกเหมือนกันนะครับ
อันนี้ไม่ได้ตัวนิ่มจ้ะอันนี้เรียกว่าตัวเปื่อยเอาคุณหนังฉันติดที่มือคุณแล้วค่ะ อุ้ยเม่นอันนี้มีกี่ตัวคะพี่เม่นเนี่ย
หลายตัวเหมือนกันค่ะ
แล้วเขากินอะไรครับ
กินอาหารแมวกินแมลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเบียร์ไม่ค่อยให้แมลง
ผมอยากรู้ว่าพวกสัตว์ exotic เงี้ยเวลาป่วยอ่ะเขาหาหมอที่ไหนครับ
หมอพิเศษค่ะก็จะไม่ใช่หมอทั่วไปก็ต้องไปหาหมอ
ใช่ไหมคุณแบบขนมันแบบดูดิ
มันไม่ได้แหลมแบบอย่างนั้นนะคะ
อ๋อลูกบอกว่าเขาจับแล้วเขาเจ็บ
เจ็บ เฮ้ย น้องตกใจไม่ใช่น้องตกใจเดียวลุงก็ตกใจลูก
เขาอยากเตือนลุงว่าลุงเจ
อ๋อเจ็บจับแล้วเจ็บ็
บ
หนูนี่หนู เอาไม่เอาเอาเก็บไปเลยเก็บไปเลยนะไม่เอาเลยเนาะ
แล้วอย่างนี้เราจะเอามาให้ลูกค้าดูตอนไหนอ่ะ
มัน จะเป็นรอบๆมากกว่าค่ะ
นี่คืออะไรอะคะ
อันนี้เป็นหนูฮิปโปค่ะหนูฮิปโปมันก็เป็นหนูตัวนี้
อ๋อหนูฮิปโป
ตัวเดียวกัน
แบบนี้แต่ว่ามีความผิดปกติทางยีนมันก็เลยไม่มีขน
เฮ้ยจริงๆแล้วมีเยอะมากเลย
กลัวกล้องเหรอลูกกลัวกล้องเหรอลูก
จริงๆในร้านเราสัตว์หลายชนิดมากค่ะเยอะมาก
แล้วนี่เขาฉีดโบท็อกอะไรบ้างฮะมันเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวมันเติมฟิลเลอร์หน่อยตามรอยย่น
น่าจะได้ค่ะ
เฮ้ยจะจับแล้วเพลินดีเหมือนกันนะ
ไม่กล้าจับเลยอะ
มันเป็นแบบผิวหนังอะ มันหยุ่ยๆอะ <laughs> แล้วพวกนี้มันต้องมีกฎหมายคุ้มครองไหมครับเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยต้องขออนุญาตปะ
จริงๆมันก็มีค่ะอย่าง fennec fox ก็จะต้องมีใบเหมือนรถอะค่ะถ้าไม่มีใบครอบครองก็คือผิดกฎหมายใช่แต่อย่างพวกนี้มันก็ไม่ต้องมีใบและคุณไม่ต้องนะคะและคุณนี่คือใครเลี้ยงก็ได้เพียงแต่ว่าคือถ้าไม่มีความพร้อมจริงๆอยากให้คนที่พร้อมจริงๆเลี้ยงอย่างที่เห็นนะคะคือเขาไม่ได้แบบ
และ คูณก็ต้องเนอะ
control ง่ายอย่างที่บ้านอย่างเงี้ยเป็นโรคผิวหนังก็เอาอ่างน้ำออกเขาขุดดินอะแล้วก็เอานิ้วกดขวดน้ำมาทำบ่อน้ำเอง
ฉลาดกว่ากูอีกอะ
ต้องบอกว่าฉลาดกว่าใช่กว่าโอ๊ตปราโมทย์อีกถ้าเราเอาอ่างน้ำออกปุ๊บโอ๊ต
ออก คุณบอก
ไม่
จะไม่ขุดบ่อโอ๊ตจะไปหาอ่างแล้วก็ไปจิ้มเหมือนกันแต่ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มตู้กระจก
อันนี้ก็พูดเรื่องจริง ใช่ครับ มาแล้วเรสซิ่งอันไหนดีลูกอยากกินอันไหน อยากกินหนูเหรอ
เราเป็นอะไรอะเลส
sugar high เลย sugar high มากอ่ะมาฮะมาอยู่ที่นี่สิ่งที่สังเกตได้เลยฝุ่นเยอะแล้วก็ขนสัตว์ผมเป็นคนแพ้ขนสัตว์มากเนี่ยสังเกตเนี่ยเสียงผมจะจมูกจะตันแล้วเพราะผมแพ้ขนสัตว์สิ่งที่ทำให้เราไม่แพ้ก็คือ Dr.jill คุณได้เวลาขายของเฮ้ยนี่คุณทำงานซ้อนงานในรายการอีกทีนึงเหรอ
เฮ้ย โอ้โหต้องบอกเลย
หัวจิตหัวใจมึงทำด้วยอะไร
จะไม่ซ้อนงานกำลังคุยกับลูกค้า ก็คือว่าตอนนี้เขากำลังสับสน ก็คือเรื่องของกล่องเผอิญเขามีกล่องที่ไม่ใช่แบบนี้อยู่ในมือ แล้วดิเขาส่งมาคุณโอ๊ตแล้วเขาถามว่า เอ้าตกลงอันไหนของจริง จะบอกว่า
ย้ำไปเลยย้ำไปเลย
ตัวที่คุณถืออยู่นั่นก็คือของจริง แต่เป็นรุ่นที่เราขายกันมาตลอดระยะเวลา 5 ปี ส่วนกล่องนี้เป็นกล่องใหม่นะคะ ถามว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเกิดกล่องใหม่ขึ้นมาหนึ่งคือเราอยากจะให้มันมีความแบบหมดคำถามในเรื่องของคำว่าปลอมสักที ซึ่งตัวเนี้ย
ไม่ต้องไปหาคำตอบจะดีไหมแค่รู้ว่ารักก็พอไม่ต้องไปทำความเข้าใจ
ต่อ
ก็คือเนี่ยล่าสุดอะพอเขาเห็นคลิปเราออกไปใช่ไหมแล้วเราพูดถึงเรื่องกล่องแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเป็นกล่องนี่นะกันปลอมนะจะมีแถบเงินเงินนี่เห็นไหมแล้วสีกล่องก็เข้มขึ้นแต่รูปยังเป็นรูปเดิมคนก็มีคำถามว่าแล้วกล่องที่เขาถืออยู่อะของปลอมเหรอ
ขวดก็มีนี่ด้วยนะเป็น limited edition เพิ่มมาตรงนี้นะ
ใช่ Limited Edition นี่แต่คือทีนี้บางคนเนี่ยหรือว่าตัวแทนเนี่ยต้องบอกว่าตัวแทนยังถือสต็อกเป็นพันขวดอะ
สต็อกกล่องเก่าอยู่
ใช่ ทีนี้ก็กลายเป็นว่าเฮ้ยตกลงไง ตัวแทนเชื่อถือได้อยู่แล้วสำหรับคนที่มีบัตร VIP คุณโอ๊ตแต่ทีนี้กล่องนี้คือเขาทำขึ้นมากันปลอม คือจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าวันนี้เรามาผลหรือใครอะไรเงี้ยแล้วกลับไปแล้วไปโบก แต่แพทแนะนำว่าให้ใช้ต่อเนื่องไออย่างล่าสุดเห็นอันนี้ไหมล่าสุดอ่ะคือ
หนวดหนวดหนวด
ไม่หนุ
โทษที
ล่าสุดอะแพทไปถ่ายซีรีส์มันเป็นฉากที่ไปอยู่ในลานจอดรถที่ไม่มีใครใช้แล้วมีแต่ฝุ่นคิดในใจว่าอะไรปะงานเนี้ยทั้งหน้ากลับบ้านไปขึ้นเม็ดเดียวเลยคิดว่ามันเป็นเพราะการดูแลของเราตั้งแต่ต้นถ้าเราไม่ดูแลตัวเองแล้วไม่ทำให้ผิวเราแข็งแรงป่านนี้ไม่ต้องมาทำไม่ต้องมาอัดรายการแล้วไปโรงพยาบาลผิวหนังแล้วอย่างวันนี้กลับไปอย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่าพรุ่งนี้เราก็ยังต้องใช้หน้าแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเข้ามาเนี่ยขนเต็มไปเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะเรากลับไปเราก็ดูแลตัวเองคุณโอ๊ตขั้นตอนแรกที่สำคัญคือการล้างหน้าเสร็จแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆเนี่ยลงไป
โอ้โห เละ ขนเยอะมาก ครับ ผมทาทุกวันก่อนนอนแล้วก็ตื่นตอนเช้าแพทหน้าไม่ตีนเล่นเนี่ยมึงเล่นแรงขนาดนี้Dr.jill 1,000 ขวดก็เอาไม่อยู่
เอาอยู่
เอาเหรอ
นะ โอ๊ตรู้อย่างว่าวิธีการใช้Dr.jill ให้มีประสิทธิภาพต้องใช้ยังไง
ยังไงฮะ
เวลาใช้ไปคุณก็เอาหน้านี้มองตลอด
นอนน้อยนะมึงช่วงเนี้ย เอาแล้วเอาแล้วลูกมึงเอาแล้ว
อย่าเขาตกใจถ้าแม่เอาเลสใส่กระจกแล้วแม่ทำอย่างนี้เลสจะชอบไหมถ้าเอาเขาออกมาแล้วเอาเลสเข้าไปเอาไหมแล้วแม่ก็ทำอย่างเงี้ย เอาไหม ไม่เอาไปขอโทษเมียแคทค่ะขอโทษครับนี่นะแล้วสำหรับใครที่อยากได้หรืออยากสั่งซื้อหรืออยากดูรีวิว
ขอโทษครับ ครับ dr.jill ครับ
dr.jill ค่ะ
ใน Facebook กับ Google Search ได้เลย
ใช่
ของดีทั้งนั้นเอาวันนี้ขอบคุณนะครับผม Littlezoo Cafe ครับที่สยามซอย 11 ชื่อร้านอะไรนะ Littlezoo
Little Zoo
ลีชูลีช
คาเฟ่
ู
จริงๆอยากอยู่นานกว่านี้แต่คนรอเยอะมากเกรงใจเขา
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวหมีตัวนี้เขาก็ไป exotic อีก
เป็นหมีสามขาหรือแค่สามขาไม่มีขาข้างล่าง
มี สามขาเลยเหรอ
มีสามขา
ใจกูคิดดีไม่ได้เลย
เนี่ยแพทรู้เลยว่าเลสชอบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหลังจะพามาใช่
เขามีความสุขมากเลยนะ ละลามากเลยนะ
ที่สำคัญคือมาง่ายมาสะดวกมาจะเป็นรถไฟฟ้ามีที่จอดรถขับรถมาหรืออะไรก็มาง่ายมาก
ชิลมากสยามซอย 11นะครับขอบคุณ
ถูกต้อง
Dr.jill ด้วยนะครับที่ดูแลพวกเรามาตลอดนะครับผม
เข้าไป search ได้นะคะ dr.jill ค่ะ
dr.jill
เฮ้ย
เอ้ยลูกคุณเป็นของจริงว่ะ
ใครๆก็รู้จัก Dr.jill อยู่คู่กับบ้านเรามา 5 ปีแล้ว แล้วก็จะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพียงแค่คุณเนี่ยลองเปิดใจและสนับสนุนดู
เย่ และ EP หน้าจะไปไหนนะครับเดี๋ยวรอติดตามปาซิ่ง
โอ้ย EP หน้าบอกมันแน่นอน
เอาดีๆง่ายแมทเดี๋ยววันไหนกูสวนตัวหักเลยนะ <laughs> แมทมึงอย่า เนี่ยแล้วเขาก็จิ้นกันมึงมาเล่นกูอย่างเงี้ย bye bye เจอกัน แม่ม